ร้อย
ค่ะ
หมูอยู่ในกะละมังนี่สิกินผู้เดียวมันหมดนั่นติ
ค่ะ
แต่ขนาดศิษย์พี่ก็บ่ได้กินนำเด้ค่ะ ยายก็เป็นผู้ย่างให้ซื่อๆ ศิษย์พี่ไปบ่กล้ากิน ย้านบ่อิ่ม
ก็มีแฮงดอก
พี่ปรารถนาก็บ่กิน พี่ปรารถนาก็บ่กินนำ พี่ปรารถนาไข้ กินแนวกินข้าวบ่แซ่บ กินข้าวต้มถ้วยเดียวแล้วไปกินยานอนเลย
เอ้า หนูยังไม่ได้กินยาเลยเหรอเนี่ย
ยา
เดี๋ยวนี้เห็นเขากินกัน
แก้แพ้มากินเด้อ
เจ้าของเป็นหยัง
แต่หนูเป็นหวัด
กินลัดไว้เนาะ
ฮะ
หนูเป็นหวัด
เป็นตะเหิง
กินลัดไว้
บ่ เอากินก็ไปกินซะ
กินทันได้อิ่มข้าวอยู่สิไปกินยาเหรอ
กินลัดไว้
กินยามันก็บ่เป็นยาเด้ คันกินข้าว
เทิงกินข้าวเขาต้องให้กินข้าวให้เรียบร้อย
กันบ่ให้เป็นไข้
15 นาทียังไปกินยาตั๊ว เจ้าของบ่ทันได้อิ่มอยู่เนาะ อยากกินหยังแล้ว แม่ จอยเอ้ย
กินเยอะๆ เลย
กินสมพออ้วนก็บ่อ้วนพี่น้องเอ้ย บ่แม่นธรรมดาเด้ค่ะ กินตั้งแต่โดนแล้วนี่ กินผู้เดียวเด้ค่ะนี่
ปิ้งให้หนูแหน่
ปะติโท ย่างให้สองหมดสองสามรอบแล้ว มันสิเว้าดีแท้เหรอ บัดที่ยายคือบ่ปิ้งสู่ยายกินแหน่
โอ้ย ยายบ่กินเนาะ
จักแล้ว บัดยามยายสิกินนำ มันเอาขึ้นย่างบ่ได้ รอสิสุก แนมไปบ่ได้ก็หมดเหรอ แล้วบ่ได้กินจักเทื่อ
เอาโลด กินโลด บ่ห้ามดอก
แม่นแล้ว ตอนนี้มันกำลังอิ่มแล้ว <laughs> แม่นบ่
บ่แม่น แต่หนูมีมันแก้วนะ
เริ่มสิอิ่มแล้ว
ยายคะ รู้ไหมหนูกินมันแก้วมันต้องมีเพลงด้วยนะ
เพลงหยัง
กินมันแก้ว กินมันแก้ว กินแล้วตดใส่แมว แมวเป็นลม แมวเป็นลม เอายาดมมาซุบใส่ก้นแมว เพลงมัน
คักแท้ดอก เพลงเพิ่นแต่ละเพลง
เพลงหวาน
เพลงธิดาลาวเนาะ
เพลงแต่งเอาเอง
เพลงบ่คือบ้านคือเมืองเขา
ตา เนาะ อันเมื่อวานนี้ตาจันแกล้งหนู ตาจันเอามะเขือเทศมาให้หนู แต่สีหน้าตานะ
บ่เนียนเลยแม่นบ่
บ่เนียนเลย
บ่คือหนูเลยวันเถาะ
ยายรุนดูว่าตาทำไง
ทำจั่งใด เฮ็ดจั่งใดตา เฮ็ดจั่งใด โอ้
ขี่ควายทั้งแขนย่านตก ขี่ควายแขนคือ
โอ้
หนูก็ย่านเนาะ
เอาขาเดียวไป
ย่านแล้วต้องหาตกแม่นเนาะ
ตกอย่างนี้จับเข้าจังได๋
หลาบแล้วได้เทื่อหนึ่งอะ
แม่นแล้วบ่จับเนาะ
ตาบ่จับให้หนูเองเนาะ
หลาบไปได้เทื่อหนึ่ง เพิ่นหลาบบ่ทันเซานะ เพิ่นย้านมันเจ็บ
มันมักแล่นอีต้นเพิ่น
เอาคีบออก มันสุกแล้ว
แต่ผมว่ามันแจ้งบ่ได้ดิ ตาจับไว้อยู่ นั่น มันก็ขี่ได้สบายอยู่ว่า ที่ยังเอาขาไปใกล้ขา
กินสมพออ้วนสมพอพีเนาะ ไอ้เคว่าบ่ สมธิดากินนี่เป็นตาอ้วนตาพีคักอีหยังไงเด้ กินแต่บ่อ้วนแม่งเงือดหลายแม่ กินเปียงคือเขาว่าตัวนี้
เขาใหม่ดี
ระบบเผาผลาญมันดี
กินเปียงซื่อๆ กินบ่อ้วนบ่
เออ กินเปียงดิเนี่ยนี่
ไอ้ระบบเผาผลาญดี
กินได้ก็บ่อ้วนบ่พีนำบ้านนำเมืองเขากินเปียงซุมื้อนี้ เอา
เสร็จหรือยังเนี่ยเนาะ
กินเปียงซื่อๆ สิไปไสคือแต่งตัวสวยแท้
ไม่ได้ไปไหนค่ะ
เหรอ
ไม่มีชุดใส่ก็เลยใส่ชุดนี้
เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีชุดใส่ มันยายเลยถามว่าแต่งตัวสวยแท้
ไม่มีชุดใส่เลย
ปาดๆ ว่าซั่นว่าที่อันขนาดนกก็ยังท้วงนี่เดี๋ยวนี้ เอากิน
ยาย นี่หนูให้ยาย
ไปแล้ว พอทามันอิ่มอ่ะ มันเว้าไปซัว
อันนี้ด้วย ถ้ายายจะเอา
นี่
หนูไม่ห้ามเลยทีนี้
ป่วน แต่เก่านี่เว้ย คีบลงไปแล้วสิสุกนี่ เพิ่นคีบก่อนหมู่หมดแล้ว
โอ้ย ก่อนเลย
แม่น บ่ทันดอก บ่ทันอีจ้อยดอก ไผก็ได้ แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มอิ่มแล้วพี่น้อง มันสิบอกว่าให้ยายบัดนี้ เริ่มฮักยายแล้วเด้ธิดาบัดนี้
เอาเลยยาย อิ่มแล้ว
นั่นว่าตั๋ว ถ้าอิ่มนั่นบ่ไอ้เค ถ้าชิมแล้วเริ่มฮักแล้วเด้บาดนี้ เริ่มฮักยาย ฮักผู้นั้นผู้นี้ไปแล้วเด้อ
บ้านฮักรถแล้วเด้
เอาปิดแก๊สคันเซา โอ้ย อย่าฟ้าว เดี๋ยวตอนนี้อยู่ พอมึงเหยียบหัวมันได้ไหม
ว้าย
เมื่อเขาได้เล่นโทรศัพท์ โทรศัพท์คนผู้นั้นก็จะมีแต่รูปของธิดาลาว
ของไผล่ะน่ะ
ของพ่อ
ของพ่อ เกี่ยวหยังวะ เล่นโทรศัพท์พ่อบาดนี้
ถ่ายรูปนะ กูต้องยิ้มสวยๆ นะ
ลอยโทรศัพท์พ่อเล่นแล้ว
อ้าว แล้วกูยืนท่านี้ล่ะ ยิ้มสิ
ปาดจุไฟเขาย้ายน้ำหนา ไฟอยู่ใน แม่นอยู่ในห้องน้ำอะ
มันจะเที่ยงแล้วนะ นัดตอนเที่ยงแล้วนะ
เล่นโทรศัพท์พ่อธิดาลาวเอ้ย บัดนี้จักสิเป็นรูปไผเนาะบัดนี้
ไม่ค่อยเลย
ไม่ค่อยใช่อะไร
ไม่ค่อยค่ะ
ไม่ค่อยใช่ไหม
เมื่อน้องธิดาลาวได้เล่นโทรศัพท์
มีแต่ของพ่อ มีแต่รูปเจ้าของใช่ไหม
ไม่ค่อยเล่นของใครง่ายๆ นะ
<laughs> ไม่ค่อยเล่นของใครง่ายๆ นะ ถ้าเล่นแล้วเงย มีแต่รูปเต็มเอเล่เลยใช่ไหม
ไม่เกือบว่าเต็มเลย
เต็มเลย
มันเต็มเลย ไม่เกือบใช่ไหม เอาให้มันเต็ม
เมื่อข้าพเจ้า
ปล่อยมันต้นไม้ลดแล้วสิไปขึงน้ำมันเห็นอีหยัง
ได้เล่นโทรศัพท์ นี่ดูสิ พี่ดู มีแต่รูปสวยๆ ทั้งนั้น
เป็นหยังร้อน
ไม่ได้จะควง ลูกพ่อ พ่อทำอะไร
ทำไมพ่อเป็นแบบนี้ พ่อมาดูสิ พ่อทำอะไร
ไหล
อีลอยสมซื่อตัวนี้ นั่น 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 อย่าเพิ่งนอนลง กินแล้ว อย่าเพิ่งนอนลง เดี๋ยวนี้บ่ได้
เป็นงู
ที่เป็นกรดไหลย้อน
มันเป็นงูเหลือม
แก้วจ๋า มันเห็นไอ้ผู้บ่สนใจมัน นี่เมลอนมันเลยเอิ้นเนาะ
ไม่มีใครรักเมลอนแล้ว จะเอาไปขาย
ขายเลยเด้ ขายเลยบ่ธิดา
ขายเลย ใน 30,000 ขายเมลอนเนาะ ขายเนาะ
อย่าเฮ็ด มันสิว่าแหละ บ่ให้เฮ็ด
มันจะมาไม่ถูกที่ยัง
บายเบิ่งเด้อ บายเบิ่ง
อันไหนเล็ม
เอาออกนะลูก เอาออก อย่าไปกินตรงนั้นเลย เพราะว่าต้องเลือกออกมาใส่จานต่างหาก อย่าไปหยิบกินตรงนั้น มันสิเป็นเยือน เพราะว่าเฮาสิเอาไปไหว้ เก็บออกจากตรงนั้นมา
คันอันนี้แก่นๆ มันเป็นแบบคันๆ หน่อย บ่นิ่มนะ บ่ แต่ว่าบ่สุก บ่เป็นหยัง มีเขียวก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าขอให้มันนิ่ม
ตา มันอร่อยนะตา ในมันน่ะ อันนี้น่ะ
คันได้มาใหม่ๆ มันไม่เห็นแซ่บ
นี่มันก็จะบักหลายมื้อแล้ว ของเขามาขายเนาะ จานมากินปาดมัน
คันได้มาใหม่ๆ
มันฮ้อน
ตาไม่กินในมันเหรอ
ฮะ
ในมันแซ่บกว่าดิ
อยากนอน
แต่หมูกระทะอยากกินนะคะ
มาแล้วสิรับ
อยากนอนซะแล้ว คือนอนยังคืนอยู่ สมาสิอยากนอนอีกอันนี้
ได้นอนได้ไหม
สร้างหยัง
อาจจะฝัน
โอ้โห
ฝันว่าได้แล่นปัดคืนหนึ่ง
โอ้ย ตายแล้ว
หาน้ำกินว่าซั่น
โอ้ เงือดหลายเนาะ
อันนี้ลุกออกมาเอาน้ำไปกินกับจานนี้ก็เลยบอก
เออ ใครอยู่ลูก บ่ต้องกินหัวมันดอก ต้องกินมันละ คันวางซั่น คันย้านผีหลอก โอ้ย เคเพชรอันนั้น ยอมย้านผี มีผู้ลื่น จักผีอยู่ไส ขนาดหมาไปย่างทางข้างก็ว่าผียังคืน บ่ได้หลับได้นอน ย้านหลาย ผ้าห่มคลุมโปง
ได้ยินแต่เสียงเนาะ
ควักคากควักคากอยู่ติ
เสียงก็ต้องเบิ่ง เบิ่งว่ามันหยัง
บาดมันมีเงามาข้างเต็นท์ผม ผมได้ฟัง
มาเบิ่ง
ผมเอามาซ่อมฝั่งนี้ เพราะว่าผมฝั่งนี้ผมปิดเบิดเนาะ ฝั่งนี้ผมเปิดไป โผล่มาบัดใดเนาะผมว่า
เออ
ก็เลยนอนขึ้นว่า เปิดเบิ่งบ่
คันมันผีหลอกอัน มันสิคลุมโปงบ่ได้ก็เห็น แม่สิบอก
อันนี้ก็เลยถามใจเจ้าของ มึงกล้าเบิ่งอีหลีบ่เก้
ว่า
ก็เลยถิ่มโทรศัพท์ปึ๊บลงผ้าห่ม
ผ้าห่มคลุมเลยบ่กล้าเบิ่ง
เรียบร้อย
บ่นอนหัวว่าเบิ่งมันหยัง
พิจารณาแล้ว
ได้ยินแต่เสียงย่างอ้อมอยู่ ขอกขอกแขก
เคเพชรอันนั้น แต่แม่นธิดาเด้ คันได้ยินเสียงสิลุกมาเบิ่ง คือว่าสินอนคลุมโปงคือสิที
บ่มี บ่มีมื้อลุกดอก นอนหลับลงเสีย
แฮงสิหดเขาครับ มันบักหอยหดเนาะ
คุมโปงเลยแม่นวะ
หนูเคยนะ หนูกลัวมากๆ หนูคุมอย่างนี้แหละ
โอ้ย
เขาก็มาหลบหน้าเลย
ขี้ซั่วตัวนี้แม่
หลบเลยมัน
ย้านผีหรือย้านหยังอ่ะ
ย้านผี
เห็น เคยเห็นละไป
มันเป็นตรงเลยอะ
ถ้าเต้นธิดาลาวนี่ ผีมาพอดี เอ้า ตีนไปเลยเด้
ย้านแฮงหลายค่ะ